ครับ
สวัสดีค่
จ้าสวัสดีทุกคน
ป้า
ะ
ค่ะจ้าสวัสดี
เตือน เป็นจังไดงวดที่ผ่านมาบ่ได้มาหากันเด้
บ่ได้มาหาแล้วเลขเขา
นั่น
เลขเขาเซยหาศูนย์
อืม เขาเสยหาศูนย์เมื่อหลังจากยากงานเนาะมันเป็นงานประจำปีของ
แม่นเป็นงานออกบ่ได้จ้ะ
เป็นงานประจำปีของอยู่วัด
แม่น
ครับมาทายก็บ่ได้เสียงดังหนวกหูคือเก่าเนาะ
จ้ะ
ครับวันนี้มีจังไดเนาะความฝัน แล้วก็มีที่มาเลขมีที่มามายังได้มายัง
บ่เพิ่นบ่ให้ดอกมันบ่เข้า
อ๋อเบรกไว้ก่อนอีกแล้ว
แม่นเบรกไว้ก่อน
อืมงวดนี้ฝันจังไดงวดนี้
ฝันได้กินก้อยเนื้อแดงจึ่งครึ่งอยู่
กินก้อยเนื้อ
ฝันได้กิน
จ้ะ
แดงจึ่งคืง
อืม ฝันได้กินก้อยเนื้อฝันได้ว่าแต่กินก้อยเนื้อแค่นั้นนะ
เออ ก็เขาเอาเสื้อผ้ามาขายให้ก็เอาว่าซั่นเนาะมันงามเนาะ
กินหม่องใดกินหม่องใด
อืม
กินอยู่บ้าน
กินอยู่เรือน
แม่น
กินอยู่บ้าน
แม่น
บ้านเลขที่อะไรอ่ะ
หกสิบสอง
อืม
ฮะ
หกสิบสองจ้ะ
หกสิบสอง
หกสองอีกแล้ว
แม่น
อืม
กินอยู่บ้านเด้เนาะ
อืม
บ้านเลขที่หกสิบสอง
กินอยู่บ้าน
กินอยู่บ้าน
เออ
หกสิบสองกินจะคนครับ
กินหาแขกเขากินทั้งแฟนทั้งหยังนั่นแหละหาแขกมามามากินก้อยขมเพิ่นว่า
แจกเขาหมดเลย
แดงจึ้งคือเออเอิ้นเขามากิน
เนื้อสดๆ
เนี่ยสดๆโอ้ยสามสิบกีบเป็นตาแซ่บยังไง
บ่แม่นนอนนอน
มีหอดสามสิบกีบ
นอนนี่ตื่นมาเช็ดแต่น้ำลายเด้
ปกติ
ก็เลขสิเข้าอยู่แล้วก็ได้แจกก้อยเขาไปเบิดเนาะ
แม่นแจกเขากินแหมหาเฮ็ดให้เขากินแหม
เพราะว่า เพราะว่าเนื้อแจกนี่คือแบ่งปันด้วย
จ้ะ แม่นแบ่งเขากิน
อืมแบ่งปันเนาะ
จ้ะ
เหมือนกับเรามาเพราะว่างวดที่แล้วเราไม่ได้มาเสียดายมาก
แม่นเสียดายเข้าหาศูนย์ตรง
เพราะว่า เออสองห้าศูนย์เลย
อืม
ๆเข้าหาศูนย์เลย
ห้าศูนย์ตรง
โอ้ยเนาะ
จ้ะ
แต่ว่ามันเข้าไม่ได้นะงานใหญ่เนาะ
แม่นแม่น
คนหลายติ
คนหลายเสียงดัง
ขายขายดีบ่ล่ะ
ก็พอได้อยู่ค่ะ
พอได้อยู่เนาะ
จ้า
มีผู้ใดฮู้จักป้าเตือนมาทักทายบ่
ทักทายอยู่
มาทักทายอยู่โอ้ป้าเตือนขอเลขแหน่จังซี่บ่
แม่น ขออยู่
ขออยู่
จ้า
ขอ
FC
FC ขออยู่
ก็คงสิได้หลายเนาะคนมาขอเนาะ
จ้ะเพิ่นก็คันแม่นเพิ่นซื้อเพิ่นก็ได้แหล้วเนาะจ้ะ
อ่าก็ซื้อซื้อหมดก็ได้
แม่น จ้ะ
FC ตัวจริง
แล้วงวดนี้เป็นจังไดมักตัวใดให้ FC แหน่
งวดนี้นะ
อ่า
มักเลขเบิ้ลนะ
มักเลขเบิ้ล
อืม
มักเลขเบิ้ล
จ้า มักเลขเบิ้ลนะครับ
มักเลขเบิ้ล
เพื่อน
อืม
งวดบางหันก็ว่าศูนย์มา
อย่างเนาะ อืม
ซื้อศูนย์เก้ากับศูนย์ห้า
อ่า อ่า
แค่นี้เองก็คือกลับพร้อมเนาะ
อืม
ก็ได้ตั่ว
งวด โอ้ จนป้าเตือนบอกว่าย่ามเลขถึกบ่มีผู้ใดมาว่ะ
อืมแม่น
อืม
เออ
ย่ามเลขบ่ถึกมาดุแท้
มาดู
คนคนเขาสิให้แล้วว่าติ
เออ จนป้าเตือนบอกว่า FC จึกโมโหกันหมดแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร คนที่ดูก็ดูให้เข้าใจเนาะการแบ่ง
จ้า จ้ะ
อืม
ปันก็คือเราจะชอบก็ชอบถ้าเราไม่ชอบก็ดูไปเป็นแนวทางก่อน
แม่น จ้ะ ชอบก็ผ่านไปจ้ะอย่าด่ามาด่าเขาจั่งซั้นจั่งซี้ติ
อ่า อ่า ว่าเวลาถูกมากก็ค่อย
แม่น จ้ะ
ตามกันก็ได้แต่ว่ามันเป็นตัวโชคที่ป้าเตือนก็ซื้อตลอดอยู่แล้วเป็นประจำเราก็มาถามตัวที่ป้าเตือนซื้อหรือป้าเตือนชอบนั่นแหละ
จ้ะ แม่น จ้ะ จ้ะ
ว่าเออป้าเตือนชอบตัวไหนจับตัวไหนเอาตัวไหนมาเงี้ยได้แนวทางจากไหน
จ้ะ
เพราะเป็นคนอยู่ที่ในวัดนี่ แล้วก็วัดนี้เป็นวัดที่พิเศษ
จ้ะเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์จ้ะ
ที่สุดเขาเรียก เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเขาบอกว่าที่นี่วาจาสิทธิ์เขาที่นี่ดีมากใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
ใครจะมาสาบงสาบานจะมาทำอะไรที่นี่จะมาขออะไรที่นี่
จ้ะ จ้ะ
คือสำเร็จหมด
สำเร็จ
อืมสำเร็จหมดอ่ะเนาะขอตัวเลขก่อนว่ามักตัวใดก่อนครับผม
มักสามสาม
มักสามสามจังใดคือบ้านเลขที่ข่อยเนาะ
สามสาม
มันบ้านเลขที่ผมนี่นี่สามสามนี่เอาคือสามสามเลยเนาะเรียนสามสามเลยจ้ะ
แม่นสามสาม
สามสาม
จ้ะ
ลอตเตอรี่ซื้อตัวนี้บ่
ฮะ
ลอตเตอรี่ซื้อตัวใด
ลอตเตอรี่ซื้อสองสามสาม
สองสามสาม
โอ้งั้นต้องมีสามสองด้วยแล้วเนี่ย
ตัดเอาในหันตัว
เนาะ
อืม
สองสามสามเนาะ
แม่นลอตเตอรี่สองสามสาม
เอาสองมาแต่ใส่
ลอตเตอรี่เนาะ
ลอตเตอรี่เนาะก็เอาถ่ายมันมันก็ได้สองสามสามแหม
อ๋อมันได้สองสามสามผมใส่
แม่น
อืม
สองสามสามไป
จ้ะเลยเอาสองสามสามเลยแหล้ว
มีมีตัวใดไหนก็ขอเตือน
ก็มีรองลงมาก็ห้าห้าเก้าเก้า
อืมเบิ่นเบิดตัวนี้
แม่น เบิ้นเบิด
แม้ป้าเตือนบอกว่ามักเลขเบิ้ล
มักเลขเบิ้ล
ห้าห้ากับเก้าเก้า
เก้าเก้าถ้าเป็นศูนย์ก็เก้าศูนย์คู่เดียว
อืม
จ้ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้านั่นล่ะ
เก้าศูนย์ตัวเดียว
แม่น
บ้านเลขที่ไปเอาสิ
เจ้าของบ่มักแหม
มันจะออกมา
เอามา
เจ้าของบ่มักแหม
เก้าศูนย์โคโลเนาะ
จ้ะ
เก้าศูนย์โคโลตัวเดียวเลย
เออ
โคโลตัวเดียว
อืม
เอา
พอโลตัวเดียว
โอ้ย
ตัวบ่มักแล้วมันสิออกอะอืมสามบอกสามเป็นหกด้วยนะป้าเตือน
เคนเคน
เออ
เอาสามสาม
เออ
เอา
แค่นั้นแหละ
ผมเขียนบ้านเลขที่ให้นำเด้อ
จ้าเขียนให้เพิ่นโลดเพิ่นสิโทรมา
อืม เนี่ยมันสงสัยเตี่ย
แล้วเพิ่นสิโทรมาถามอีก
ไอ้คนที่ถามอีกเนี่ย
อืม
กินก้อยเนื้ออยู่บ้านเลขที่สองหกเตี่ย
อ่า
หกสอง
หกสองอืมภาษาขอม
อ้าวผู้ใดถือผู้ใดมากเนาะป้าเตือน
เอา มาเตือน
มาเบิงเป็นตะงามอยู่บ่ตัวหนังสือ
ถือบ่
งามอยู่เป็นตาออกอยู่
ว่าจะว่าจะออกเนาะ
เป็นตาออกอยู่
อ่านะครับก็ของป้าเตือนนะครับของวันที่ 1 มีนาคม เอ้าผลประกาศออกมาโชว์
ออกมาแล้ว
สองสามสามเน้นที่สามสามเนาะป้าเตือนเนาะเน้นที่สามสาม
แม่นค่ะ จ้ะ
อ่าถ้ามักคู่สามสามนี่ฮู้บอว่าเลขที่ของผู้ใด
ไม่ต้องไม่ต้องซูม ไม่ต้อง
อันสามสามนี่เลขที่บ้านบ้านผมเลย
อืม
เออ
เออป้าเตือนบอกว่ากินเนื้อก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อกิน คือคิดว่าฝันดีอยู่แม่นกินอยู่บ้านเลขที่หกสิบสองจ้ะ
กินที่บ้านเลขที่ อ่า บ้านเลขที่หกสิบสองอ้าว แล้วก็ชอบเบิ้ลก็มีห้าห้ากับเก้าเก้านะครับ
สามสาม
ไอตัวสามสามนี่คือมักสุดแล้ว คือเฮากลมๆให้นะ
จ้ะ
รักสุดคือสามสามนะครับ
จ้ะ
อ่า แล้วก็ตัวรองตัวกันก็คือตัวกันก็คือเก้าศูนย์
จ้ะ
ไม่เยอะไม่มาก
อืม
พอดีพอพอดีพอดีในการควักเงินในกระเป๋าลงทุน
จ้ะ
<laughs> นะผู้ใดมักควักน้อยๆ ก็จัดไปนะครับตามป้าเตือนเนาะมันไม่ต้องกลับด้วยนะสามสามก็ไม่ต้องกลับห้าห้าก็ไม่ต้องกลับ
จ้ะ
ครับ
แต่ถ้าจะกลับไปซื้อนั่นแหละ ถ้าออกสามสามบอกกลับไปซื้อนี่เซ็ต
เสร็จ
<laughs> อ่ะเนาะแล้วมือนี้จังไดฝากมีหยังฝากถึง FC บ่อย่าจมหลายว่าจังซี่ติ
จ้าฝากให้ให้ทุกคนล่ะค่ะ ขอให้มีความสุขหลายๆด้วยจ้า
อ่า
ขอให้ร่ำรวยทุกคนทุกคนค่ะ สุขภาพแข็งแรงด้วยจ้า FC ทุกคนค่ะ
ขอให้มันมันๆกับ
ครับ
ขอให้มันหมานเด้องวดนี้จ้า
ขอให้มันมันๆกับเลขหยัง
สามสาม
โอเคครับ
เอา
ขอบคุณครับ
ขอให้มันมันๆกับเลขสามสามเด้อพี่น้องเนาะครับ
จ้า
ผมขอบคุณมากคร
จ้า จ้า
ขอบคุณป้าเตือน
ับ
จ้า
ครับ